บอลคือมาที่ Charlie Clough ครับ นี่ต้องสวมหน้ากากเครื่องป้องกันนะครับลงสนามด้วยนะครับ มีปัญหาบาดเจ็บที่ดั้งจมูกนะครับ Charlie Clough ครับแทงยาวขึ้นมาไปแล้วแล้วครับโรมูโลแทงมาลูกนี้เอ้าจับไม่ดียังแก้ไขครับหันมาเจอบอลครับ Charlie Clough
กันไม่ได้
อ้าวตัดกลับมาซัดตะเลยครับลูก Charlie Clough หยอดมาลูกนี้แล้วครับ ครับจังหวะของขอนแก่นทางขวา พลากรเปิด Charlie Clough ลูกนี้ยังไงสา บอลออกหลังนะครับจังหวะสกัดของ Charlie Clough หยอดมาแล้วครับบอลถึงมอร์แกนด้วย มอร์แกนเจเลฟคือกลับมา อับดุลฮาฟิสกลับไปที่มอร์แกน
มันจะโดนทวินนะครับ
ครับมอร์แกนโดนดึงลูกนี้อ้าวคราวนี้มีธงครับ แม่ถ้าไม่มีธงนี่อาจจะไม่เป่านะให้กับทวินเจอ Charlie Clough มาแล้วครับโอ้โหโคชนดักไว้นิ่งเลยครับแล้วตามไปเล่นได้ด้วยครับบอลไม่ออกครับ นฤพล Charlie Clough ครับอากินาโด เลือกเปิดมาจุดเสาไกลมงสวนมาลูกนี้เอายังเอาหูจะเข้าอยู่แล้วครับแม่ เอเลฟครับทิ้งยาวมา คาสติกี้ไหลติด Charlie Clough ครับ ดูขอนแก่นเล่นวันนี้นี่